สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyapak Keereerat นะคะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อศาสนาซิกค่ะ ศาสนาซิกนะคะ เกิดขึ้นเมื่อประมาณพศ สองพันสิบสอง ในรัฐปัญจาบ ในประเทศอินเดียค่ะ โดยมีคุรุนานักเป็นศาสดาองค์แรก และมีศาสดาถึง สิบ องค์ ศาสนาซิกเกิดขึ้นด้วยเหตุผลทางด้านการเมือง เกิดจากการบังคับขู่เข็ญที่ได้รับจากศาสนาอื่นค่ะ ประวัติของศาสดานะคะ ศาสนาซิกเป็นหนึ่งในศาสนาที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อเปรียบเทียบกับศาสนาอื่นๆ เชื่อถือในพระเป็นเจ้าองค์เดียวอย่างเคร่งครัด ศาสนาซิกก่อตั้งโดยพระศาสดาคุรุนานัก พระองค์ทรงเดินทางไปเผยแพร่สัจธรรมแห่งความเสมอภาค และความรักแก่มวลชนทั่วประเทศอินเดียค่ะ ศาสดาคุรุนานักได้ละสังขารของตนไปเมื่อพศ สองพันแปดสิบสอง ณ กัตตลปุระ ดินแดนของรัฐปัญจาบ หลังจากนั้นได้มีสาวกของท่านก็ได้ทำหน้าที่ประกาศคำสอนต่อไป คัมภีร์ของศาสนาซิกนะคะ เรียกว่าคารันทสาหิบ แปลว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ คัมภีร์คารันทสาหิบนี้แบ่งได้เป็นสองเล่มค่ะ หนึ่ง อธิคารัน แปลว่าคัมภีร์เล่มแรก สอง ทศมคารัน แปลว่าคัมภีร์ของศาสดาองค์ นิกายที่สำคัญของศาสนาซิกนะคะ มีอยู่สองนิกายค่ะ คือ หนึ่ง นิกายขาลสาหรือนิกายสิงห์ เป็นนิกายที่ถือการไว้ผมยาวและไว้หนวดยาว สอง นิกายนานักปันถี คือนิกายที่โกนหนวดเกลี้ยงเกลาค่ะ หลักธรรมคำสอนของศาสนาซิกนะคะ หนึ่ง อหังการ สอง การให้ทำความดี สาม การเข้าถึงนิรวานะ นิรวานะนะคะ มีห้าขั้นตอนค่ะ หนึ่ง ธรรมขันธ์ สอง ญาณขันธ์ สาม สรมขันธ์ สี่ กรรมฐาน ห้า สัจขันธ์ค่ะ พิธีกรรมที่สำคัญของชาวซิกนะคะ คือพิธีปาหุนหรือพิธีล้างบาปค่ะ เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วก็จะรับออกกอทั้งห้าประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกศคือการไม่ตัดผม สอง กังคาคือหวีขนาดเล็กเพื่อใช้ในการหวีผมหรือเสียบผมค่ะ สาม กระฉากางเกงขาสั้น สี่ กลา กำไลมือทำด้วยเหล็ก ห้า กิลปาน คือดาบเป็นเครื่องหมายแห่งความกล้าหาญและการผจญภัยค่ะ นอกเหนือจากพิธีปาหุนแล้วศาสนาซิกยังมีพิธีกรรมสำคัญอีกสองพิธีค่ะ คือ หนึ่ง สังคัต คือพิธีชุมนุมของศาสนิกชนผู้นับถือศาสนาซิกค่ะ สอง พิธีอมฤตสังสการ คือพิธีรับคนเข้าศาสนาค่ะ สัญลักษณ์ของศาสนาซิกนะคะ คือรูปดาบไขว้เรียกว่าคันด้า ประกอบด้วยกีรปานสองด้าม คันด้าหนึ่งด้าม วงจักรหนึ่งวงค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการอธิบายเกี่ยวกับศาสนาซิกไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ